สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องสิ่งต่างๆรอบตัวก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะเดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ นี่คือผังสาระการเรียนรู้นะคะเรื่องสิ่งต่างๆรอบตัว เรื่องที่หนึ่งนะคะที่เราจะมาเรียนกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ และเรื่องที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องสิ่งต่างๆรอบตัวกันเลยดีกว่าค่ะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สามรูปภาพนี้นะคะเป็นสิ่งที่เจริญเติบโตได้นะคะกินอาหารและน้ำได้นะคะได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆคะ อ่าได้แก่พืชพันธุ์นะคะสัตว์รวมไปถึงมนุษย์นะคะซึ่งสามรูปภาพนี้นะคะเป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะที่เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่เจริญเติบโตได้นะคะกินอาหารและน้ำได้ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างนะคะได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆคะ อ่าได้แก่แม่น้ำภูเขานะคะเป็นต้นซึ่งสองรูปภาพนี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะกินอาหารและน้ำไม่ได้นะคะ อันนี้ครูฝนยกตัวอย่างมานะคะก็จะมีแม่น้ำภูเขานะคะหรือจะเป็นพระจันทร์พระอาทิตย์นะคะรวมไปถึง พวกดินนะคะอากาศนะคะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะกินอาหารและน้ำไม่ได้นะคะ นี่คือสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ต่อไปค่ะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตก็มีดินดวงอาทิตย์นะคะเป็นต้น เด็กๆไม่ต้องจดนะคะเดี๋ยวไปพร้อมกับครูฝนเลยแล้วเดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาเจาะลึกลงรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างนะคะอาทิอาทิตัวอย่างเช่นนะคะบ้าน โทรศัพท์นะคะรถยนต์นะคะสามสิ่งนี้นะคะล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเพื่ออะไรคะเด็กๆคะ อ่าก็เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะในการ ดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์กันบ้างนะคะภูมิประเทศนะคะ รูปภาพที่หนึ่งจะเป็นภูมิประเทศนะคะเป็นแบบภูเขานะคะซึ่งภูเขาเนี่ยก็จะเป็นแหล่งป่าไม้ที่มีการเพาะปลูกนะคะแบบขั้นบันได ส่วนรูปภาพที่สองนะคะก็จะเป็นที่ดอนนะคะก็จะมีการเพาะปลูกแบบพืชไร่นี่คือความแตกต่างนะคะในเรื่องภูมิประเทศนะคะซึ่งก็จะมีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ในด้านการดำเนินชีวิตรวมไปถึงการประกอบอาชีพด้วย ต่อไปค่ะ รูปภาพที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับที่ราบนะคะซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับทำนาแล้วก็ทำไร่นะคะส่วนรูปภาพที่สองก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับที่ลุ่มนะคะซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงกุ้งนั่นเองอย่างที่บอกค่ะนี่คือความแตกต่างในเรื่องของภูมิประเทศนะคะก็จะส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือการประกอบอาชีพนั่นเองค่ะและนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะภูมิประเทศนะคะลักษณะที่เป็นแบบชายฝั่งทะเลนะคะซึ่งจะเป็นแหล่งประกอบอาชีพประมงก็จะให้บริการในด้านการท่องเที่ยวนะคะซึ่งมีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะแล้วก็การประกอบอาชีพรวมไปถึงเศรษฐกิจด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของภูมิอากาศกันบ้างนะคะประเทศไทยของเรานะคะมีทั้งหมดกี่ฤดูคะเด็กๆคะ อ่ามีทั้งหมดสามฤดูนะคะได้แก่หนึ่งฤดูหนาวนะคะสองฤดูฝน สามฤดูร้อนนะคะซึ่งฤดูกาลเนี่ยก็จะมีผลต่อการเพาะปลูกแล้วก็การดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูลักษณะของดินกันบ้างนะคะดินก็มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะเด็กๆคะ ดินมีประโยชน์อย่างไรคะ อ่าดินมีประโยชน์ในด้านการเกษตรนะคะแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพาะปลูกที่อยู่อาศัยหรือนำมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของน้ำกันบ้างนะคะน้ำถือว่าเป็นทรัพยากรนะคะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์พืชรวมไปถึงสัตว์ด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูพืชพันธุ์ธรรมชาติกันบ้างนะคะพืชพันธุ์ธรรมชาติเนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่ใช้เป็นอาหารรวมไปถึงยารักษาโรคนะคะป่าไม้เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารนะคะแล้วก็ใช้สำหรับสร้างบ้านเรือนรวมไปถึงเครื่องใช้ต่างๆของมนุษย์อันนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะสำหรับพืชพันธุ์ธรรมชาติ ต่อไปค่ะแร่นะคะแร่ก็มีความสำคัญนะคะมีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ก็คือแร่เนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะที่จะถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรมรวมไปถึงพลังงานนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วหรือยังคะ อ่าครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบกันแล้วเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งหมด ข้อใดนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งหมด หนึ่ง ก้อนหินและดินสอ สอง ฝนตกและแปลงดอกไม้ สาม แสงแดดและแม่น้ำ โอ้โหสำหรับข้อที่หนึ่งนี้ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะไม่ยากเลย เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ อ่าเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าและเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่หนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือข้อที่สามนั่นเอง ข้อใดนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งหมดก็คือแสงแดดและแม่น้ำนะคะ สาเหตุที่เฉลยข้อที่สามเพราะว่าแสงแดดและแม่น้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะ ดินสอและแปลงดอกไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้น สำหรับข้อที่หนึ่งนี้มีใครตอบถูกบ้าง มีไหมคะเด็กๆคะ อ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สองกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นทั้งหมด ข้อใดนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมด หนึ่ง ต้นไม้และสระว่ายน้ำ สอง บ้านและถ้ำ สาม ถนนและรถยนต์ โอ้โหสำหรับข้อที่สองนี้ก็ง่ายมากค่ะเด็กๆคะไม่ยากเลย แล้วครูฝนเชื่อว่าเด็กๆหลายคนก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าและเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่สองกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะดูเฉลยในข้อที่สองกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือข้อที่สามนั่นเอง ข้อใดนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดก็คือถนนและรถยนต์ สาเหตุที่เฉลยในข้อที่สามนะคะ ต้นไม้และถ้ำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ต่อไปค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สามกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ข้อที่สามนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดนะคะไม่เข้าพวก ข้อใดนะคะไม่เข้าพวก หนึ่ง อากาศ สอง ต้นไม้ สาม แมว โอ้โหสำหรับข้อที่สามนี้นะคะเด็กๆจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะจึงจะสามารถหาคำตอบในข้อที่สามนี้ได้ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าและเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่สามกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยในข้อที่สามกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือข้อที่ หนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อใดนะคะไม่เข้าพวกก็คืออากาศ สาเหตุที่เฉลยข้อที่หนึ่งเพราะอากาศเนี่ยเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต้นไม้และแมวเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สี่กันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ข้อที่สี่นะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดนะคะ สรุปเกี่ยวกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ถูกต้อง ข้อใดนะคะ สรุปเกี่ยวกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยได้ถูกต้อง หนึ่ง เป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ สอง เป็นสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษย์ สาม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สำหรับข้อที่สี่นี้นะคะ เด็กๆจะต้องคิดวิเคราะห์ให้ดี จึงจะสามารถหาคำตอบในข้อที่สี่นี้ได้ค่ะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าและเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่สี่กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยในข้อที่สี่กันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่สี่กันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเอง ข้อใดนะคะ สรุปเกี่ยวกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยได้ถูกต้องก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ สาเหตุที่เฉลยข้อที่หนึ่งนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เกิดจากความต้องการของมนุษย์นะคะ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบข้อสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือข้อที่ห้านั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ โจทย์ถามว่าการพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ของสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยในข้อใดนะคะ ไม่ถูกต้อง การพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ของสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ในข้อใดไม่ถูกต้อง หนึ่ง นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ สอง หุ่นยนต์นะคะ ใช้อากาศในการหายใจ สามนะคะ มนุษย์ใช้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในการมองเห็น โอ้โห สำหรับข้อที่ห้านี้ก็ง่ายมากค่ะเด็กๆค่ะ ไม่ยากเลย เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วเดี๋ยวไปฟังเฉลยในข้อที่ห้ากันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเด็กๆพร้อมที่จะดูเฉลยในข้อที่ห้ากันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยในข้อที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ เฉลยข้อที่ห้านะคะ นั่นก็คือข้อที่ สองนั่นเองค่ะ การพึ่งพาอาศัยกันของสิ่งต่างๆรอบตัวในข้อใดนะคะ ไม่ถูกต้องก็คือหุ่นยนต์นะคะ ใช้อากาศในการหายใจ สาเหตุที่เฉลยข้อที่สองนะคะ เพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำไมคะ อ่ามนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ไม่สามารถหายใจได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเอง ก่อนจะจากกันไปนะคะ ครูฝนขอฝากแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในหน้าที่ สองร้อยสามสิบแปด นะคะ ในข้อที่หนึ่งใหญ่ เขาให้นักเรียนนะคะ สังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ปรากฏในภาพนะคะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้าง เด็กๆก็ติ๊กนะคะ ในช่องวงกลมหน้าข้อความนั้นได้เลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากจะฝากแบบฝึกหัดในหน้าที่ สองร้อยสามสิบแปด ในข้อที่หนึ่งใหญ่ให้เด็กๆได้กลับไปทำแล้ว ก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย